สวัสดีครับ ว่าอยากกินใส่มาสั่น เป็นกระสือเพิ่นอยากเป็นกระสือเพิ่นนะ เลยสิมามัก สามเกลือพริกไทยกระเทียม
รากผักชี
รากผักชี นี่ วัตถุดิบ ใส่อ่อน วิ เดี๋ยวตำเครื่องกัน ตำเครื่องมักไว้ ยังมือแรงดังไฟย่างไปเจอกันอยู่เตา อันนี้บริตัดเลย นี่ที่ซุกให้บรินี่ เอาทีละ
เพราะมันจังน้อยกับกรรไกรตัดเอาก็ได้
ย่างไว้กันละ ทานบ่ค่อยแดงเลยวะ ทานสีดับเลยนะเพิ่น เอาละ
วันนี้ มีส้มตำด้วยนะคะ
คือเหลือตัวละบัดนี้เนาะ คือเหลือ
ตัว
คือเหลือเนาะเหลืองแล้วเนาะ
ระดับนี้แล้ว
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว คือแล้วนี่ มันจะเป็นสีขาว เหลืองแล้วบัดนี้
เห็นบ่
ฝนก็ตกฝนก็ลงเม็ดเนาะ ฝนก็ลิ่นๆเนาะ เอ้ย ฝนก็สิมาแล้ว เอาย่างไปย่างไปให้มันเหลืองๆก่อน
โอเคจ้า
ฮะ
โอเคจ้า
โอเคซึ่ง
ห่อน
มาแล้ว จักโลนี่
ประมาณ2 โลวะ
มีใส่ย่าง ตำบักหุ่งครับ โอ้ปลาทูเข้มแกะเนี่ยนะ กินคือเขา กับใส่กรอกครับ ย่างใส่กรอก
ห่อน
อ้าวพวกนั้นบ่กินข้าวหรือ
นี่ไง
ถ้วยเดียวนะ
ใช่ กินไม่หมด
ของมักเพิ่นคือใส่เพิ่นสิกินใส่
ย่างกินใส่ เอานี่ใส่น้ำให้พอนะน้ำเปล่าก็ได้
สวัสดีจ้ามากินข้าวแลงกันจ้า มา เมนูแรง ตำบักหุ่ง เมนูใส่
ตำบักหุ่งย่างใส่
สุดยอด
ชิมเลย แบบบ่ต้องจิ้ม เพราะว่าบ่ได้ตำน้ำจิ้ม
เรียบร้อยแล้วรีวิว
ครับ
ตำบักหุ่งแซ่บ
คนนี้ได้ตำบักหุ่งเลยบ่มัน เอาลองใส่บ้าง เป็นไง เอาไป ลองสิ
ไม่กินหรอ
สุดยอดปะ เจ๋วเลยเนาะ นี่
อะไรจะไม่อร่อย
ใส่นี่ต้องคุยกับนี่ใส่ตำบักหุ่งยังซี่นี่
แหละคุยกันไปตอนนี้ไง
นี่ อย่างใส่ก็ตำบักหุ่งน่ะมองมันเข้ากัน แบบ แล้วก็ สั่งเพิ่น เอามาไว้ให้มันสม
สมปะ
สมกำลังพอดีกิน มีพริกอ่อนน่ะ แซ่บอีดีบ่เนี่ย
ไอ้ดีแต่เนาะ
อย่าตัว เข้ากันบักคักหวะ ตำถั่ว ตำบักหุ่ง มันตำบักถั่ว
ตำถั่ว ค่ะ
จะอม
ผักเน่า
ที่เราปางมิ้นเนาะ
เน่า นี่อยากของมัน
ลองมึงด้วยพริก
ได้ปะ
เหมือนพริกหยวกเลย พริกไงนะ มันพริกหยวกไงอ่ะ เหมือนกัน ยกอันนึง ไม่กินไปแล้ว แซ่บ
บ่ได้เอาบ่ หยิบเอาเนี่ย
นี่เลยผมรู้
มันแซ่บออก
แต่บ่มักเปรี้ยว กับบ่แซ่บแต่พอมักแบบนี้
ลองกินดู
พอแซ่บน้องปลายมักแบบเปรี้ยวหรือบ่มัก
บ่มักแบบเปรี้ยว
บ่มักแบบเปรี้ยวก็จะบ่แซ่บ น้องปอยล่ะ
บ่มักแบบเปรี้ยว
บ่มักเปรี้ยวกับบ่แซ่บเอามา
บอกแล้วว่ากินเลยกินเลย
บ่กินดีๆนะ
บ่มักเปรี้ยว มักผสม
เจ็ดจนนะเนาะ โก้มักแบบไหน มักเปรี้ยวหรือบ่เปรี้ยว
ถ้าแบบบ่เปรี้ยวเลยเอาไปขึ้นนะ
เอา บ่มักนะ
แปลก
อ้าว สามคนนี่บ่มักเลยบ่มักเปรี้ยวเจ้าของมักแบบไหน
เนี่ย
มักแบบเปรี้ยวเนาะ เฮ็ดเฮา
เสร็จเฮาละเฒ่าเอ้ย น้ำจับ แซ่บตำหุ่ง อร่อย ไม่ต้องจิ้มเลย อร่อย
ครับตำบักหุ่งพอดีเลย แซ่บเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ฝากที่หน่อยจ้า
นี่ครับ